กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้ครับเฮียจะพาไปจุดชมทัศนียภาพความงามของแม่น้ำแยงซีเกียง บอกเลยครับว่าภาพความงามเนี่ยยังติดตาเฮียไม่เคยลืมเลยล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามเฮียไปกันเลย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเฮียซ้งเล่งหงครับกำลังเดินทางครับจากเมืองเชงกรีล่าครับไปยังเมืองเต๋อชิงนะครับซึ่งเมืองแห่งนี้มีความสูงถึง ห้าพัน กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญครับวันนี้เราออกมาจากเชงกรีล่าเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงนะครับแต่ระหว่างทางจะมีจุดชมวิวที่สวยงามมากๆหลากหลายจุดเลยนะครับวันนี้เราเลือกจุดนี้ครับเพราะว่าไกด์ทัวร์ของเราเขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดที่สำคัญไม่ได้ชมฟรีนะครับต้องเสียเงินถึงจะเข้ามาถ่ายภาพที่นี่ได้ด้วย ดูวิวจากด้านรอบด้านหลังผมนะครับจะเป็นขุนเขาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ มองจากนี่ไปสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมแต่ความสวยงามของการมาชมวิวที่นี่เขาบอกว่าอยู่ข้างหน้าผมนี้ตามเฮียซ้งไปชมกันเลยครับมาเลย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่คือวิวที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้ว่าจะพามาดูครับ ที่นี่ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปได้ที่นี่เลยนะครับ เขาบอกว่าความไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือ เป็นเส้นทางเดินทางของแม่น้ำ แยงซีเกียงครับหรือแม่น้ำทรายทองที่คนจีนเขาเรียกกันนะครับความยาวของเขา หกพันสามร้อย กิโลเมตรแต่เขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่สวยงามที่สุดเพราะว่าแม่น้ำแยงซีเกียงจะมีโค้งที่ใหญ่ที่สุดและก็สวยที่สุดครับนี่เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งที่เวลาถ้าหากว่าท่านผู้ชมเดินทางไประหว่างแชงกรีล่าจะไปที่เมืองเต๋อชิงต้องแวะให้ได้แต่มีจุดหนึ่งที่เฮียซ้งบอกว่าจะพาไปถ่ายรูปจุดนี้ถ้าหากว่ามาแล้วไม่มาถ่ายรูปที่นี่แล้วก็เฮียซ้งตีตายเลยนะครับตามเฮียซ้งไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับเดินมาถึงจุดนี้ครับผมเป็นจุดที่เฮียซ้งบอกว่าถ้ามาที่นี่ต้องมาถ่ายรูปให้ได้ครับ จะเห็นมุมมองต่างๆของโค้งที่ใหญ่ที่สุดของแม่น้ำแยงซีเกียงได้สวยงามมากๆเลยครับอย่าลืมนะมาที่นี่ต้องถ่ายรูปที่นี่ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายด้วยมากันเลย